สบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนเนาะ มื้อนี้ก็ สิมาเลาะ <laughs> สิมาเลาะเบิ่ง นี่กกข้าวอีพ่อเพิ่นเก็บขึ้นมา แต่ว่าอีพ่อแล้วลงไปหาแซมแล้วแหละ บนที่น้ำมันเสาะไปหั้นเนาะ มื้อเช้าจึงปึ้งอยู่มื้อเช้านี่แต่ว่าสามีปอบ่มีเวลาเนาะพี่น้องเพราะว่า ต้องไปดำนาตอนนี้ก็สิดำนาต่ออีก มื้อนี้ให้ ให้สุดท้ายตัวนั้นแล้วก็ต่อขึ้นทั้งพี่บัดนี้ อยู่นี่ก็ไปจนเบิดพู้ กึ่งปึ่งเป็นทรายยาวไปเลย ขี้ดินทรายขึ้นเต็มเลยเดี๋ยวนี้เออ แล้วน้ำมันลงมา นี่นี่ กกเขา หากระเย็นกกเข่าภู โอ้ยหวานภูใส่เข่ายังบ่ทันได้กินซ้ำพี่น้อง พ้นเอาไปกินเบิดก่อน มันเสาะ เสาะไปบ่ว่าได้มาเสาะมังหินได้ลงมานี่ มันแต่มังหินนี่นี่ เบิดเดินนี่ คะนาก็ลุลุ ขุดก็บ่ได้เห็นจะลุลงอยู่ไส ลุแท้ลุว่า นี่ฮะอีพ่อขุดขุดอยู่ ก็บ่เห็น น้ำมาสิละเห็นแล้วบ่อนมันลง จะโพดโพเนาะ หว่านพุยใส่ข้าวยังบ่ทันได้กินซ้ำ ตอนเช้าดำได้สองดำได้สองหล่องอะนะเนาะ ตอนแรกก็สิย่าต่ออันนั้น จักสิได้ส่ำใดแหละได้ส่ำใดก็เอา มาเบิ่งกาก่อนมัน พออยู่บ่ โอ้ปีนี้ถือว่าบ่เปลืองกาปานใดเนาะพี่น้อง ตาที่สองก็ยังบ่ได้จกเลย ตาที่สามก็ยังบ่ได้จก <laughs> สี่ห้ากายังห้าตายังเต็มตาอยู่ ตาที่จกนี่ก็ยังบ่ได้เบิดยังเต็มอยู่ นี่แหละ อันนี้ยังเขียวอยู่นี่ อันนี้ก็เขียวอยู่นี่ ตัวนี้ คันตัวใดมันอยู่นอกก็เป็นเงาดีแตกกองะกอง่างคักเนาะ งามดีอยู่แต่ว่ามันบ่ยาว บ่ยาวคักปานใด พออยู่ดอกอันนี้เนาะ กายยังเหลืออยู่หวังร้อยผู้จักอันนี้ ยังอยู่เด้อ ยังเป็นดอนเป็นดอน แต่บ่ฮู้ว่าคันมันดำเบิดนี่ยังสิเอาต่ออยู่บ่เนาะ ญาติบางทีได้ลงตาใหม่ มันหย่องบ่แหละดำบ่ทัน <laughs> มันหยุ่งบ่แหละเนาะ นับเบิดนี่เหลือร้อยสามสิบมัดพี่น้อง แต่มันแลบแหงเนาะ ปกติแหละพี่น้องกล้าจ้าง <laughs> ลกเองผัดบ่ไหวติบ่ได้ เขาก็ย่านบ่ได้กล้าเนาะ มันแลบมันแลบแห้งดำยากๆหน่อยหนึ่งพอมันแลบนะ คำมันลกก็จักสิลกตาใดแล้วนี่ตานี่หางามอยู่นี่กล้าเป็นกีบดี ดำอีกมือนี่แหละพี่น้อง ดำบ่ฮู้สิเบิดหรือบ่เลยนี่ร้อยสาม ร้อยสามสิบมัด ก็สิมาลกตานี่บ่หรือว่าสิเอาตานี่เนาะ มันก็พอปานๆกัน ได้แบกไหลปลอไหลปลอ จงไว้ตกดำนาโนนเด้อฝนเอ้ย หยุดตกซะสักสี่ห้ามื้อเนาะอยู่นี่ พอได้ เข้ากินพุย <laughs> พอได้เข้ากินพุย มองห้อยสลีก็หลายหลายเก็บ ซ่อนเก็บมื้อเช้านี่ก็แม่ก็ได้คุหน่อยหนึ่งพุ่นเนาะ พ่อเพิ่นดำแซมใส่ น้ำมันมาแห้งอะไร ยังไม่ได้เอาล่อเลย เอาล่อไปหานะ ไปหาเอากา มื้อเช้าได้สองล็อกอันนี้แหละพี่น้อง ล็อกยาวอันนี้อันหนึ่งเนาะ แล้วก็ล็อกน้อยอันนี้ ฮู้เพื่อสิแล้วเพราะให้หน้าน้อยมันแข็ง <laughs> แข็งบัดก้าพอต้องมาใจ ออกพี่น้อง มันยุ่งเลยเด้มันลายมือเลย สามสี่มือแล้วมันยุ่งเลยดำบ่เบิดจักเถื่อ พ่อเพิ่นซ่อมคันเลย สิได้ไปหาเอาก้าแล้วข้อยก็ได้ ดินทรายบ่อนนี่คันคาดแล้วก็ต้องฟ้าวดำเนาะคันซั่นแหละแข็ง โห <laughs> เอาเอาเอา แข็งอหลีอหลอเด้อ ตึกปลาก็บ่ได้ นี่นี่ฮะ มีปลาขอตัวหนึ่ง ดำก็วิ่งน้อย บีก็แตกเที่ยวแต่เปลี่ยนแต่บีนี่บีไทย ซื้ออยู่ เขาเดียวซื้อเขาเดียวซื้อ ไป ไล่แบ้ก่อน จุ๊บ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  จุ๊บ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  ฮึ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 จุ๊บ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  เฮ้ยไล่ปลอไล่ปลอ ลีหลอบ่ได้ไปทางใด ไล่จังได๋ แล่นอู้เข้ากลางบ้านจะก็แล่นออกมา พอเจ้านั่งปุ๊บเป็นหนึ่งเจ้าก็แล่นออกมา จุ๊บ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 ก็ไปยืนหั่น เบ้อ จุ๊บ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  จุ๊บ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  เฮ้ยแบกแบกกินข้าวแบลีแบหล่อ ไปในนานี่กัดอยู่พวดพวด จุ๊บจุ๊บจุ๊บ กินกินคักแท้ อุ้ยถึกเห็นกว่า กัดกินก้าจะกินคักแท้ๆ ลาวกินลาวกินคืองัวคือควายกินนี่ นะพี่น้อง เดี๋ยวข่อยก็สิไปหา เอาก้าก่อนเพิ่นขาดเลย คราวเดียวนึงแล้วขาดนะ <laughs> เฮ็ดเวียกก่อนเด้อมื้อนี้มาถ่าย รีวิวตาม ไร่นานี่แหละบ่ได้ไปไสดอกพี่น้อง งมๆง่ายๆไปแถวน้ำมันนี่แหละ ไป เฮ็ดเวียกก่อน